บรรยากาศเดี๋ยวเรา พาไปชม หลังบ้านวันที่1นะครับวันที่1ครับ เราจะขึ้นบ้านใหม่วันที่1 มกราคมพอดีเราเล่นอยู่แถวนี้พอดีนะครับ ประดามันขึ้นทางใดทาง
ขึ้นบันไดอะไรร้องบางงามแต่ใด
มัน
เนี่ยบันไดไม้
โอ้มันเป็นตาย่านไหม คนละ เป็นเสียวๆทางไหนบุ ย่ามโลกเลยสัน โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่น้อง อ่ะขึ้นมาฮอดแล้วโอ้ย อุ้ยเสียว สวยมากเลยอ่ะ งามจริงๆเลย ตูลู เดี๋ยวจะไปหาตูลูอยู่ โอ้มีพัดลมด้วยฮัตตาริ อาร์ต สวยมากเลยอ่ะ งามงามงาม งามมากเลยอ่ะพี่น้อง เมื่อพบเนื้อนวล สายบ้านแพง เราต่างรักกันเหมือนแฟน เดี๋ยวจะพาไปหาตู้หรูนะครับ รอลูกสาวมาก่อน ข่าวสวยแล้ว ขอบคุณพี่น้องป้องปาย แทบช็อกครับเห็นแบบนี้ครับ โด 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 ขึ้นมา ขึ้นมา โด ขึ้นมา ขึ้นได้ไหม ขึ้นหอดเต่าแค้นนะเห็นเต่าโดนะ เต้าโด เต้าโด เต้าแคนครับ นี่คือบ้าน อุ๋งอิ๋งรัตนาพร เราจะอยู่นี่ถึงเที่ยงครับ เราก็จะ ไปซักผ้า แล้วก็จะเดินทางไปอำเภอราศีสไลด์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ที่เขามาเบิงมาชมนะครับ ช่องกานต์ชัย ল'าเพลิน OFFICIAL นะครับ 1 มกราคมนี้เจอกันแน่นอนครับที่นี่นะครับผมกับบ้านหลัง บ้านหอบฝันหลังนี้นะครับบ้านของ FC เมื่อสุภูสุคนนะครับ สวยมากเลยภาพยามเช้านะครับ ฮะ ขึ้นลำบากมากเลย ศรีสะเกษกันเองบ่ตะเก้งเจ๊กัน เดี๋ยวจะไปหาตูรูอยู่ ตูดู พ่อตา ตอนนี้เขากำลังเริ่มเกี่ยวข้าวครับ ตัวนี้สวยมากเลยนี่ สวยมากเลย
กระเบื้องปูเสร็จยัง
ปูเสร็จหมดแล้ว รั้วก็ใส่หมดแล้วครับ จริงๆน่าจะมีประตูทางออกเนาะ ออกไปทุ่งนา นี่ก็สวยนะ โอ้โห รอลูกสาวก็มานะครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องแชร์ลำเพลิน Official นะครับ ฝากพี่น้อง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้เรามีงานอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม อยู่อำเภอราศีสไลยอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเต็มโชว์นะครับผม ขอบคุณความหักความแพงครับ ไม่ได้บ่ได้ไลฟ์สด2 มื้อแล้วพี่น้องเนื่องจากสัญญาณบ่มีเลยนะครับผม วันนี้น่าจะมีนะครับ วันนี้น่าจะมีนะครับ FC พลังเงียบนะครับ มาลัยขึ้นบ้านใหม่นะครับ บ้านหอบฝันวันที่ 1 มกราคมนี้นะครับผม พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม